สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 19 มกราคม 2567 นะครับ
Give it to me like.
มีคำถามเข้ามานะครับ เราก็ตอบด่วนให้ทันทีสำหรับท่านสมาชิกรายเดือนนะครับของ Channel BkokStock นี่นะครับ ท่านใดที่มีคำถามก็เราก็จะตอบให้ในทันทีทันใดนะครับ แต่ว่าต้องเป็นช่วงจังหวะที่เราทำคลิปนะครับ ท่านนี้ก็ กรุณาถามมานะครับว่า CCEP นะครับ CCEP กับ ALT นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็ถามมานะครับ ก็กราบขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ CCEP นั้น เป็นจังหวะที่บวกขึ้นมาแล้วก็ถึงจุดสูงสุดของการเคลื่อนที่ขึ้นไปทำกำไรแล้วนะครับ จังหวะถัดไปนะครับ ถ้าเขานะครับ sideway ไปทางด้านข้างเขาก็จะ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แต่โดยทั่วไปเมื่อเขามาถึงจุดสูงสุดเขาก็จะต้อง sideway down ลงมานะครับ มาชนเส้น2และวันนะครับที่ราคา 1.91 แล้วก็ดีดกลับขึ้นไป เพื่อทำกำไรแบบนี้นะครับ จังหวะของ CCEP นะครับ ก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway ไปทางด้านข้าง ก่อนที่จะตัดสินใจ sideway down เห็นได้จากอะไรครับ MACD sideway ขึ้นไป RSI sideway ไปชน overbought นะครับ OBV ก็ยังคง sideway ไปทางด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไป ดังนั้นโอกาสราคายังคงจะต้อง sideway ไปทางด้านข้างนะครับยังไม่ down ลงมาในช่วงจังหวะในเวลานี้ แต่ว่าเขาก็ยังคงจะต้อง sideway อยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเกิดถึงจังหวะแบบนี้ ถ้าเกิดเรารู้แบบนี้เราก็จะต้องขายนะครับ เพราะมันเป็นจุดสูงสุดของการทำกำไรนะครับ หรือถ้าเกิดรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นโอกาสอย่างไรก็ต้องรอดูที่ F45 ของเขานะครับของตัว CCEP นี่นะครับว่า F45 ของเขานั้นเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดจะดูก็ลองเข้าไปดู F45 ของเขานะครับในผลการดำเนินงานล่าสุดนะครับ ของไตรมาสที่ 4 ของปีถัดมาของปีล่าสุดนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับ CCEP แต่ว่าบอกว่าแนวโน้มมันยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ แต่โอกาสที่จะทำกำไรสูงสุดนั้นก็ นะถึงจุดสูงสุดที่จะต้องย่อตัวลงมาแล้วนะครับ ตามจังหวะ life cycle ของราคานะครับ ลองพิจารณาดูก่อนนะครับ IALT นะครับเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้ไปดู ALT ตัวที่ 2 นะครับ ก่อนที่จะไปดูเรื่องอื่นกันนะครับ ALT นะครับไปดูไฮไลท์ของ ALT นะครับ บวกอยู่ 2.29%นะครับ 3 เดือนที่ผ่านมา 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 11%และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 982%ถือว่าเป็นหุ้นที่จังหวะ sideway up ขึ้นมา แต่ว่าวันนี้ ลบลงไป 0.05 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 1.79 บาทนะครับ เป็นเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟเขานะครับว่าจะเป็นจังหวะโอกาสอย่างไรนะครับ ดูจากกราฟก็เห็นว่าเป็นจังหวะขาลงแล้วก็พุ่งขึ้นไปชนเส้น2และวันแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับไม่สามารถที่จะพุ่งทะลุขึ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับถ้าเราดูจากเครื่องมือนะครับก็จะเห็นว่าราคายังคง sideway ออกด้านข้างนะครับไม่ว่าจะเป็น MACD ชี้ขึ้นนะครับ RSI sideway down ลงมาหลังจากไปชน overbought นะครับแล้วก็ OBV ก็ sideway down ลงมานะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นราคา MACD ยังคง sideway ขึ้นไปแสดงว่าราคาจะต้องเปลี่ยนเทรนนะครับตอนนี้ trend เป็น trend sideway down ถ้าเกิดเขายังคง sideway ไปด้านข้างนะครับเขาจะรักษาและเปลี่ยนเทรนจากนี้จะใช้เวลาอีกกี่วันจากนี้ไปประมาณสัก1อาทิตย์ถ้าราคายังคง sideway ไปด้านข้าง ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเทรนนะครับจาก sideway down ให้เป็น sideway up ขึ้นไปได้นะครับเราก็จะค่อยๆยืนเหนืออยู่กับเส้น2และวันก็คือราคาต้านทานอยู่ที่ 1.87 นะครับ ก็จะค่อยต้านทานคือชนเส้นต้านทานเส้นราคา2และวันขึ้นไปได้นะครับถ้าเขาสามารถพุ่งทะลุเส้น200ไป100วันไปได้แล้วสามารถยืนเหนือราคาก็จะเปลี่ยนเทรนทันทีนะครับจาก sideway down เป็น sideway up นะครับเรียนท่านทราบแบบนี้ก็ถือว่า ยังคงถือเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับถ้าเกิดท่านจะรอทำกำไรในระยะสั้นๆช่วงจังหวะนี้นะครับสำหรับ ALT แต่ว่าถ้าเกิดท่านรอได้ให้ต้องรอก่อนนะครับต้องรอดูจังหวะให้เขามั่นคงว่าสามารถที่จะพุ่งทะลุขึ้นไปได้ก่อนนะครับค่อยเข้านะครับก็ยังไม่สายนะครับต้องใจเย็นดูกันก่อนนะครับสำหรับ ตัว ALT นะครับก็ดูไปเสร็จทั้งสองตัวนะครับถ้าเกิดท่านนักลงทุนที่ สมัครสมาชิกรายเดือนแล้วนะครับก็ไม่ต้องเกรงใจนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราจะจัดการอธิบายให้ท่านดูในคลิปนะครับให้ละเอียดละเอียดไปเลยนะครับ ไปดูนะครับว่าจังหวะในวันนี้นะครับเราจะไปดูนะครับ most active volume นะครับวันนี้ก็เหลือเพียง3ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับ WTI WHA นะครับจังหวะหลังจากที่ ได้มีการเลิกค้างแข่ง ในที่ดินที่หายไปนะครับสำหรับ WHA ราคาต่างๆก็เริ่มดีดกลับขึ้นมานะครับแล้วสัญญาณของกราฟก็ส่งสัญญาณว่า turnaround อย่างรุนแรงนะครับไปดูนะครับ3เดือนที่ผ่านมาของ WHA นะครับก็ ลบ 11 จุดนะครับ 11.4% นะครับแล้วก็1เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 7% นะครับและ1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบเพียง 0.84% นะครับ PE 14.35 เท่ามี yield อยู่ 3.59 แล้วก็มี EPS ที่ 0.13 แล้วก็มี DPS ที่ 0.07 จังหวะแบบนี้นะครับราคาดีดกลับขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับไปดูจังหวะของเขานะครับเนื่องจากว่าเปิดกระโดดนะครับและเป็นสีเขียวแบบนี้ก็หมายความว่าราคาจะพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ แม้ว่าวันนี้นะครับราคาเปิดกระโดดขึ้นมาเขาจะต้องยืนบวกเป็นเส้นเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ราคาก็จะยืนยันว่าในวันถัดไปก็ราคาก็จะพุ่งกลับขึ้นไป เห็นสังเกตเห็นว่านะครับ ราคานั้นเป็นไปตามจังหวะของตัว life cycle ก็คือเมื่อต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ลงมาต่ำสุด และเมื่อต่ำสุดก็จะดีดกลับขึ้นไปที่สูงสุดนะครับถ้าเป็นแนวโน้มแบบนี้นะครับเราจะเก็งกำไรจากการ ลงต่ำสุดแล้วขึ้นไปสูงสุดตามจังหวะของ life cycle หรือ วงจรของชีวิตนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ volume ขายนะครับ volume ขายซะส่วนใหญ่เป็นสีแดงนะครับอยู่ที่ 63.01 million แล้วก็ MACD กำลัง sideway กลับขึ้นไปนะครับถือว่ามีโอกาสที่จะ sideway กลับขึ้นไปหรือ rebound หรือ turnaround ราคานั่นเอง เห็นได้จาก RSI ชี้ขึ้นนะครับ OBV ก็ sideway ขึ้นไปเช่นเดียวกัน เพราะนั้น หลาย ๆ ตัวนะครับเป็น indicator ที่บ่งบอกว่ากำลังกลับหรือ rebound หรือ turnaround ราคากลับขึ้นมาสำหรับ WHA ก็ท่านก็เข้าเก็งกำไรได้ทันทีนะครับถ้าสมมติวันนี้เข้าที่ 4.76 นะครับราคาที่เหมาะสมที่จะทำกำไรขึ้นไปสูงสุดที่ราคา 5.443 บาทก็เป็นไปได้นะครับสำหรับ WHA นะครับพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับน่าสนใจนะครับถ้าเข้าเก็งกำไรตอนนี้ราคาก็จะทำกำไรขึ้นไปที่จุดสูงสุด แต่ว่าเขามีเส้น2ร้อยวันขวางกั้นนะครับอยู่ที่ราคา 4.86 เป็นแนวต้านแรกนะครับสำคัญอยู่ที่ 4.86 เพราะนั้น โอกาสที่จะพุ่งทะลุขึ้นไปก็อยู่ที่volume หรือนักลงทุนให้ความร่วมมือแล้วก็สามารถพุ่งราคาทะลุขึ้นไปให้ได้นั่นเองนะครับสำหรับ WHA ก็เป็นแนวโน้มเช่นนี้ ส่วนตัวที่2นะครับที่มี volume เข้ามา most active volume เข้ามาที่ 39.43 million แล้วก็มี value 114.39 million นะครับก็คือตัว B นั่นเองนะครับตัว B วันนี้หลังจากที่ sideway มานานนะครับราคาอยู่ที่ 0.12 0.13 ก็มีโอกาสบวกขึ้นมา 0.1 0.01 นะครับอยู่ที่ 0.13 นะครับ3เดือนที่ผ่านมาลบอยู่ 13% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 8.33% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมาเช่นเดียวกัน 8.33%นะครับ PE 5.7 เท่านะครับไม่มี yield ไม่มี DPS แต่ว่ามี EPS อยู่ 0.01 สตางค์นะครับต่อหุ้นนะครับเพราะนั้นไปดูกราฟนะครับจะบอกว่าจังหวะกราฟนั้นสำคัญนะครับ จังหวะมีแนวโน้มที่จะพุ่งขึ้นมานะครับเห็นได้จากอะไรครับ MACD ยังคง sideway up ขึ้นมานะครับยืนเหนือเส้น zero นะครับ RSI ก็ sideway ขึ้นมานะครับอยู่ที่ 59 นะครับแล้วก็ OBV ก็ยังคง sideway up เป็นจังหวะบอกว่าราคาค่อยๆสวิงขึ้นมาเห็นราคาใช่ไหมครับโอกาสที่เขาจะพุ่งไปชน เส้น2ร้อยวันก็มีโอกาสนะครับแต่เขาจะต้องพุ่ง ขึ้นไปที่ 0.14 ให้ได้ก่อนนะครับสำหรับตัว B นะครับงั้นโอกาสก็กำลังค่อยๆทะยานเข้ามานะครับมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปเพราะว่า มีการ sideway มานานนะครับ ถ้า sideway จากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับเราก็มีการประกาศผลนะครับดำเนินงานนะครับ บวกกับแนวโน้มเป็นขาขึ้นแล้วก็ผลการดำเนินงาน ก็มีโอกาสที่จะพุ่งทะลุขึ้นไปที่เส้น200วันนะครับ200วันก็คือราคา 0.20 นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.13 นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะอันสวยงามที่เข้าเก็งกำไรนะครับ ราคาก็ถึงโอกาสเหมาะที่จะดีดกลับขึ้นไปอย่างมากนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับตัว B นี้ก็เป็น ครั้งแรกที่โผล่เข้ามาใน Most Active Volume แสดงว่ากำลังมีการจ้องอยู่หลายๆเจ้านะครับกำลังจ้องที่จะทำกำไรนะครับ เพราะนั้นเราก็ ค่อยๆ follow ตามนะครับ ถ้าเมื่อไหร่เขามี volume เข้ามาอย่างหนาแน่นนะครับ ราคาก็จะดีดพุ่งขึ้นไปในทันทีนะครับ ก็รอติดตามดูนะครับสำหรับตัว B นะครับ มาที่ตัวที่ 3 ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือ TGE นะครับ TGE นะครับ ราคาก็ลบลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ ลงย่อลงไปอย่างรุนแรงนะครับ ไปที่ 0.18 บาทนะ 1.8 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 3 บาท 50 สตางค์นะครับ3 เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไปตั้ง 87%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 65% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ทะลุลงมา 22%นะครับ PE 31.99 เท่า มี yield อยู่ 0.07 มี EPS ที่ 0.09 แล้วก็มีการปันผลที่ 0.00 คือไม่มีการปันผลนั่นเองนะครับสำหรับตัว TGE นะครับ TGE ก็ไปดูจังหวะของเขาก็คือว่าหลังจากที่เขาทำกำไรขึ้นไปสูงสุด เขาก็ย่อตัวต่ำลงมาในทันทีทันใด ก็อาจจะลงมาที่จุดด้านล่างสุดนะครับ ตามแนวโน้มของการเคลื่อนที่ก็คือขึ้นไปสูงสุด ก็ย่อตัวลงมาต่ำสุด แล้วก็จะลงมาที่ linear regression ล่างสุด ถ้าเกิดว่าลงมาต่ำสุดแล้วก็ สามารถที่จะเด้งที่ราคา 1.89 ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นขาลงอย่างรุนแรงนะครับสำหรับตัว TGE เพราะอะไรครับ MACD ยังคงชี้ลงนะครับ RSI Sideways ออกด้านข้างนะครับ OBV ก็ Sideways ถึง Sideways down ลงไปนะครับ เพราะฉะนั้น volume ก็ยังคงเป็น volume ขายเสียส่วนใหญ่นะครับ อยู่ที่ 37.80 million นะครับ ตัวนี้ก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway down ลงมาหลังจากที่พุ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ทำกำไรสูงสุดให้กับท่านนักลงทุนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะถัดมาก็อาจจะย่อตัวลงมาต่ำไปที่ linear regression ด้านล่างสุดก็ได้นะครับ นี่คือแนวโน้มในจังหวะถัดไปของ TGE นะครับ ทีนี้เราจะกลับไปดูนะครับเกี่ยวกับ เซตหน่อยนะครับ เพราะว่าจังหวะของเซตวันนี้เซตจะบวกขึ้นมานะครับ ดูเหมือนว่าเซตบวกขึ้นมานะครับ เราก็ดูแนวโน้มของเซตกันก่อนนะครับ หลังจากที่ลบมาหลาย ๆ วันนะครับ ลบมาตั้งหลายวันนะครับ แล้ววันนี้ก็บวกขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าราคาของเซ็ตนั้นลงมาเกือบ 1 อาทิตย์เลยนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์นะครับ วันจันทร์วันอังคารนะครับ วันจันทร์ก็บวกนิดหน่อย แล้ววันอังคารก็ลบลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลงมายาวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ แล้วก็มีสัญญาณเหมือนก็จะการ turnaround ราคาขึ้นไปนะครับ ราคาเซ็ตก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ ราคาดูเหมือนก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปก่อนที่จะย่อตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะลงไปที่ 1,200 นะครับ เรายังคงยืนยันว่าเขายังมีโอกาสที่จะลงไปที่ 1,200 นะครับ ตอนนี้ราคาต่ำสุดที่ 1,287 บาทนะครับไอ้87 จุดนะครับสำหรับราคาของเซ็ตนะครับเพราะอะไรครับ MACD ยังคงชี้ลงนะครับ แม้ว่า RSI ขึ้นมานะครับ เด้งขึ้นมาที่ 40 แต่ว่า OBV ก็ยังคง sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้าง แล้วก็ volume มีเพียง 5.41 billion นะครับ ถือว่า volume น้อยๆนะครับ ราคาก็จะค่อย sideway down ลงมา แต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันอีกวันหนึ่งที่เขาจะต้องสลับขึ้นมาเป็นบวกนะครับ คือใน 7 วันเนี่ยราคามันจะไม่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ใน 7 วันจะต้องมี 1 วันสลับราคาเข้าไปนั่นเอง ก็คือถ้าแดงมาทั้ง1เกือบ 1 อาทิตย์เนี่ยวันสุดท้ายจะต้องมีวันเขียวนะครับแล้วก็ในวันถัดไปถ้าก็ต้องดูจังหวะมีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปอีก 2-3 วัน ก่อนที่จะย่อตัวลงมานะครับสำหรับเซ็ตน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นไปอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่า ก็รอติดตามดูกันต่อไปนะครับ นี่คือเซตนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นบทสรุปทุกสิ่งทุกอย่างที่วิจัยวิเคราะห์เข้ามาให้ท่านได้รับทราบ ท่านก็ลองนำไปวิเคราะห์ดูนะครับว่ามีโอกาสตัวไหนบ้างที่โอกาสที่เราจะเป็นไปอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบนะครับท่านก็ลองพิจารณาด้วยตัวเองแต่ตัวไหนที่เหมาะสมที่จะ ลงทุนหรือไม่ลงทุนท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะโยนให้ท่านไม่มีความรู้หรือว่าอะไรต่างๆนะแต่ว่าสิ่งที่เราเรียนให้ท่านทราบทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็คือเป็นหลักการแล้วเป็นเทคนิคที่เราได้ ใช้ ความสะสมหรือใช้ประสบการณ์เรียนรู้มา แล้วก็นำเรียนให้ท่านได้ลองนำไปพิจารณาอีกแบบหนึ่งอาจจะเป็นข้อแตกต่างจากหลาย ๆ ท่านนะครับ จากหลาย ๆ อาจารย์ที่แนะนำมาแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นประสบการณ์ล้วนๆนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางที่ อาจจะเป็นไปอย่างที่เราเรียนให้ทราบนะครับ แต่ว่าท่านก็ลองพิจารณาดูเยอะๆนะครับ เพราะว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนะครับ ท่านต้องพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับ ถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้กรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เราก็กราบขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา เราก็จะตอบคำถามให้กับท่านได้อย่าง น่าจะพึงพอใจนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Give it to me like.